เคยเป็นกันไหมครับ แค่เห็นคนกินของเปรี้ยวๆอย่างมะนาวหรือมะม่วงน้ำลายก็ไหลตามไปด้วยซะงั้น แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมร่างกายเราถึงมีปฏิกิริยาแบบนั้น วันนี้เราจะพาไปดูคำตอบทางวิทยาศาสตร์ของปรากฏการณ์แบบนี้กันครับ เวลาที่เรากินของเปรี้ยวครับต่อมน้ำลายของเราเนี่ยจะถูกกระตุ้นให้หลั่งน้ำลายออกมาเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ นี่เป็นกลไกการป้องกันตัวของร่างกายครับรสเปรี้ยวมักเกี่ยวข้องกับกรดครับอย่างเช่นกรดอะซิติกในมะนาว หรือกรดมาลิกในมะม่วงเปรี้ยวครับซึ่งเป็นกรดที่มีค่า พี เอช ต่ำร่างกายเนี่ยจึงผลิตน้ำลายเพื่อเจือจางกรดเหล่านี้ ป้องกันไม่ให้ไปทำร้ายฟันนะครับหรือกระเพาะอาหารของเรานั่นเอง โอเคละครับเข้าใจกันแล้วว่าทำไมความเปรี้ยวเนี่ยถึงทำให้น้ำลายไหล แต่บางทีนะครับเราแค่เห็นหรือได้ยินเสียงคนกินของเปรี้ยว น้ำลายมันก็ยังไหลอยู่ดีทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ นี่คือหลักการเดียวนะครับกับนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าอีวานฟาลอฟเขาเนี่ยเคยทดลองสุนัขนะครับโดยให้เสียงระฆังดังทุกครั้งก่อนให้อาหาร สุนัขเรียนรู้ว่านี่คือเสียงของอาหารครับจึงน้ำลายไหลแม้นยังไม่ได้กินเลย ดังนั้นนะครับเมื่อเราเห็นหรือได้ยินเสียงคนกินของเปรี้ยวเนี่ยสมองจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์ในอดีตของเรานะครับว่าเราเคยกินของเปรี้ยวแล้วน้ำลายไหลมาก่อน สมองนะครับจึงสั่งการให้ต่อมน้ำลายของเราทำงานทันทีครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับน้ำลายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ไว้ช่วยย่อยอาหารนะครับแต่มันยังช่วยปกป้องฟันจากกรดช่วยรักษาความชุ่มชื้นในช่องปาก แล้วก็ยังมีเอนไซม์นะครับที่ช่วยย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลอีกด้วย ดังนั้นนะครับครั้งหน้าถ้าเห็นเพื่อนกินของเปรี้ยวแล้วน้ำลายไหล อย่าอายเลยนะครับเพราะนี่คือปฏิกิริยาธรรมชาติที่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับ วันนี้เราได้รู้กันแล้วนะครับว่าทำไมของเปรี้ยวเนี่ยถึงทำให้น้ำลายไหล ทั้งจากกลไกการปกป้องร่างกาย และจากปรากฏการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไข ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสาระสนุกๆแบบนี้นะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ